สบายดีและสวัสดีครับพี่น้องอยู่นี่ก็อยู่ที่ ประชุม แห่งชาตินะครับผมนี่นะครับ <coughs> โอ้โห นี่พี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าว สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ โอ้โห นี่เป็น หอประชุมการแห่งชาตินะครับ โอ้ยพี่น้องลวดลายสวยงามจริงๆ เห็นบ่พี่น้องไอ้กระถางขึ้นนะ ว้าว บ่าวปีเตอร์ก็หลายเดือนแล้วเนาะไม่ได้มา ที่นี่นะครับผม โอ้โหเป็นไงบ่าวผู้ไทย สวัสดีครับ เป็นไงมาเที่ยวที่นี่สนุกไหมครับผม
สนุกมาก
ที่ไหนล่ะ บอกให้เอฟซี
ตอนนี้
ฟังหน่อย
ตอนนี้อยู่
อยู่ที่ไหน
ใต้ดิน
ใต้ดินอะไรครับ
สวนเบญจกิติ
สวนเบญจกิติอันนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ
สวนประชุม
ประชุมอะไรครับ
แห่งชาติ
แห่งชาติ นี่นะครับผมบ่าวปีเตอร์มาถ่ายบรรยากาศสวนประชุมสภา สภาแห่งชาตินะครับผมว้าวสวยงามจริงๆนะครับ ก็มีจอ แอล อี ดี ใหญ่มากพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับผม นี่เห็นบ่พี่น้องสถานที่ แห่งนี้นะครับผมยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับผมว้า แต่ ไปบ่าวปีเตอร์กะ ไปรับชมข้างบนเลยครับผม นี่นะครับผม ว้าว เห็นว่าพี่น้องใหญ่มากเลยครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผมตอนนี้นะครับ โอ้โหใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับผมตอนนี้บาร์พีเตอร์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม เห็นไหมมอง เห็นบ่พี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสวน ต้นไม้นะครับผมตรงกลางนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับผมท่านผู้ชม อะไรจะสวยขนาดนี้นะครับ สวยงามและสะอาดจริงๆนะครับท่านผู้ชม
เอาแล้วฉัน
ข้างหน้าจะเป็นน้ำพุนะครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่พี่น้องเห็นบ่ สวยงามจริงๆนะครับ ว้าว นี่จะเปิดน้ำตรงนี้นะครับ โอ้โห เห็นไหมพี่น้องจะเป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่พี่น้อง บาร์ไปเจอกับบลูกันเนาะว่าสัญลักษณ์อิหยังนะครับ ว้าว นี่พี่น้อง ไทยนะครับ สวยงามจริงๆครับผม โอ้โห เห็นบอกพี่น้องพากันถ่าย ข้างหลังก็ยืนเบิ่งนะครับเนาะ นี่ ชุดนี้ก็จะวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับอย่าเบิ่งตึกรอบๆนะครับท่านผู้ชม นี่ ไปพี่น้องไปรับชมเลยครับ เห็นบอกพี่น้องอันนี้จะเป็นถนนนะครับผม โอ้ มีแต่ตึกนะครับ โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ รอบๆจะมีตึกสวยงามจริงๆนะครับผมนี่จุดเด่นนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง ตรงนี้นะครับผม มีทุ่งหญ้านะครับว้าว อันนี้ ชาติอาเซียนนะครับ ไปบ่าวปีเตอร์จะเดินชมเรื่อยๆครับผม นี่จะปลูก ต้นไม้นะครับแต่ว่า ต้นไม้แต่ดอกยังไม่ขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ อืม ถ้าบ่าวปีเตอร์จะเดินไปอีโน่นก็จะเป็นสวนเบญนะครับสวนเบญกิตินะครับนี่ก็มีวงจรปิดอีกพี่น้องโอ้โห ความปลอดภัยของ ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับผม บ่าวปีเตอร์จะถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ โอ้โห เป็นตามองเล่นนะครับมองนี่พี่น้องเอ้ยลมเย็นลมเย็น ลมเย็นสบายพี่น้องครับผม นี่ครับ อืม เห็นบ่พี่น้องก้อนหินบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ว่าเฮ็ดได้จั่งใดนี่ฮะ นี่พี่น้องก้อนหินนะ ใหญ่มากเลยครับนี่ โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็บ่าวปีเตอร์ถ่ายคร่าวๆนะครับผม โอ้ เบิ่งพี่น้องปลูกต้นไม้พี่น้องเอ้ยฟุตบาทสวยงามสะอาดมากๆเลยนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องครับผม อะไรจะสวยขนาดนี้ครับ ว้าว โอ้โห ว้ายามแลงก็วิ่งออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตึกนะครับผม ยามแลงก็จะออกกำลังกายเยอะนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็เต็มด้วยสาวต่างชาติครับพี่น้อง ว้าว ว้าวพี่น้องพากันเดินนะครับ โอ้โหเล่นสเก็ตบอร์ดพี่น้องสุดยอดจริงๆครับ เห็นบ่ ผู้หญิง วันนี้เบิ่งเด้อพี่น้องหอประชุม อันแห่งชาติสภาแห่งชาตินะครับ กิตินะครับ ว้าวว้าว โอ้โห คน เยอะมากเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวปีเตอร์ มาเห็นแบบนี้ ถึงมากๆเลยนะ การวิ่งออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาตินะครับโอ้ว้าว นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปด้วยครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ คลิปต่อไปนะครับผม